สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 7 Days To Die กับผม Gunnerism ใน part ที่ 6 แล้วกับคุณขวัญนะครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่
ไป
ไปเลยครับวันนี้เราจะทำอะไรดีคุณขวัญ
หาที่อยู่ใหม่เหรอ เพราะว่าเราวิ่งมาเจอตรงนี้ใช่ไหม
หาที่อยู่ไว้ ใช่ครับก็หาไปเรื่อยๆครับ
เราต้องไปหาที่อยู่ ใช่ ให้ได้ก่อนที่จะมืดเหมือนเดิม
ใช่แต่ว่าผมก็ต้องการไอ้นี่ด้วยครับ
อะไรคะ
ไอ้นี่ครับ ไม้สติ๊ก
อ๋อ ไม้สติ๊กเหรอคะ
ใช่แล้วเดินไปเลยครับเดินต่อไปแล้วก็หาไม้สติ๊กไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะทำไมว่าผมมันแปลกๆนะครับไม่ได้อาบน้ำครับ
หิว
<laughs> อาบน้ำก่อนนอน
ทำไมเน่าจังเหรอคะ
อาบน้ำก่อนนอนแล้วก็นอนไปครับพอนอนปุ๊บตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้อาบนะครับมันก็เลยฟูอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
นะ เพราะผมเราสั้นนะครับผม
มันก็เลยฟูแบบนี้
ต้องไปดูว่าวันนี้คุณขวัญเขาบอกว่าเขาแต่งหน้าเปิดกล้องไปดูกล้องเขาดูนะครับ
ว่า <laughs> ทำอะไรไม่ถูกเดี๋ยวนะ
พอดีเขาแบบว่า
งง
อะไรนะเขาไป
ว่า
cast เกมให้บริษัทเกมนะครับเขาเลยต้องแบบแต่งหน้าใช่ไหม
ใช่ ก็เลยต้องแต่งหน้าเปิดกล้อง จุ้งจิ้งจุ้งจิ้ง รอเขาด้วย
ไปดูนะครับว่าจะสวยขึ้นแค่ไหนนะครับ
ไม่สวยอะค่ะ เหมือนเดิม คงความเหมือนเดิมมากนะจ๊ะ ไม่มีความสวยขึ้นเลย
ผมตอนนี้ผมไม่มีขวานแล้วผมอาจจะต้องหาขวาน
โอเค
นะครับอันนี้เรามาทางเก่าหรือทางใหม่วะเนี่ยเรามาทางใหม่นะครับ
ทางใหม่นะ เพราะแมปขวัญยังไม่เปิด
ไปทางไหนดีครับขวาร้ายซ้ายดีคุณขวัญไปไหนวะ
กำลังตามอยู่เดก็ตายไปเมื่อกี้อะค่ะ
ผีแม่งอย่างเยอะ
โอเค
ไหนวะ
โอ้ยวิ่งไม่ได้อีกแล้ว
ผมยังหาคุณไม่เจอเลยอ๋อตรงนั้นเอง
กำลังตามอยู่อะ ใช
เกือบม่องไม่เห็นนะครับโอ้ค
กำลังไป โอุ้เกือบมองไม่เห็นด้วย
ณขวัญแม่งอย่างเนียน
เสียใจว่ะ
ทางซ้ายมีแยกสองแยกครับทางขวามีแยกเดียว ซ้ายขวา
ไปทางขวาดิ
ทางขวาใช่ไหมครับ เลือกให้ถูกนะฮะเลือกให้ดีๆนะคุณขวัญ
ใช่ ไม่รู้ดิใครจะไปรู้วะ
อย่ามั่วนะครับ
ก็เรื่องมั่ว
คุณขวัญเลือกนะฮะตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่เจอบ้านถึงตอนคืนแสดงว่าคุณขวัญผิดนะครับ
ผิดอีกแล้วอ่ะ
ใช่คุณขวัญผิดตลอดนะครับ
โถ เสียใจ
มีน้องเขาบอกมาว่าเรามีเนื้ออยู่ในตัวนะครับทำให้ผีตามนะครับเพราะเรามีรูปจมูกอยู่ข้างนั้นนั่นเองนะครับ
เอาจริงดิ
ใช่ตอนนี้เราก็
ตอนเราถือหรือเปล่า
ผมก็ยังไม่ได้นี่เลยนะครับยังไม่ได้
ยังไม่ได้ทิ้ง
ใช่ ผมยังเก็บไว้อยู่ในตัวนะครับผมชอบเนื้อ
เผื่อไปทำอาหารใช่ไหมคะ อ้าว พี่กันไม่มีขวานเหรอ
ใช่ขวานแตกไปเมื่อกี้ครับ
เดี๋ยวอ่ะ
อุ้ยตกใจนึกว่าผี บ้าบ้าที่สุด
โยนไปแล้วยังวะ
มาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โหสบายแล้วนี่เก็บหญ้า
ขอบคุณยัง
เก็บ ไม่ขอบคุณครับไม่จะเป็น
<laughs> ดูเขาดิ คนเราเนี่ยแหละบอกแล้วอย่าเลี้ยงงูพิษไว้ในบ้าน ไม่ดี
เกี่ยวอะไรครับผมไม่ได้จะไปแหวงกัดคุณสักหน่อยครับผมกัดคุณไม่ลงหรอกครับผมกลัวติดเชื้อ
ใช่ พี่ ไอ้
ทำไมคุณขวัญพูดจาหยาบคายอย่างเงี้ยครับ
เออโอเค เปล่าหนูไม่ได้พูดอะไรเลยหนูก็แค่ไอ้ อะไรอะพี่หนูพูด หยาบตรงไหนอะ
หยาบคายมากอะ
ถามเลยดิท่านผู้ชมดูดินี่มันพูดอะไรเลยอะก็แค่บอกไอ้
ขวัญหยาบคายหยาบคาย S เงี้ยครับ
ไปตรงไหนอะ
S
S นี่มันหยาบคายเหรอคะหนูเพิ่งรู้อะ
หยาบคายมาก
โอ้หนูเสียใจเลยอันนั้นคืออะไรอะ
อะไรครับ
รู้สึกจะไม่เจอบ้านหรอกมั้งเนี่ย
คุณขวัญพามาไม่รู้ว่าโทษคุณขวัญอย่างเดียว
ไม่รู้ไงก็โทษขวัญตลอดอะพี่ไม่เลือกเอ้ยมันเป็นแถวไอ้นั่นปะเนี่ยมันใช่แถวแบบว่า
ใช่ เดี๋ยวแบบว่า
กัมมันตรังสีมันไปไม่ได้เขียวๆแบบเนี้ย
ไหนไม่เห็นเขียวเลยผมยังสว่างสดใสอยู่เลย
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ผมฝึกก่อนฝึกยิงฝึกยิงฝึกยิงอาจจะมาเฮือเฮือร้อง
เก็บไว้ก่อน โดนผีหรือโดนคนวะ
โดนผีสิครับโอ้โห
อ๋อเหรอคิดว่าโดนคนตายอะไรเงี้ย
ผมนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับนะยิงนี่บอกเคยโดนนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ค่ะไม่ธรรมดาคือยิงไม่โดนใช่ปะ
yes แม่งโคตรว่างเปล่าเป็นที่โล่งกว้างมากเลยถ้าจะไม่เจอบ้านนี่แย่นะครับตอนนี้เวลาบ่าย 2ไปแล้วนะครับผม มืดประมาณ2
<chuckles>
ทุ่มนะครับ สำหรับเกมนี้ โอเคผมได้หนังสือมาเรียนนะครับ
ไปไป
เรียนแล้ว
คุณกันค่ะอยากเรียน
ว้าเรียนแล้วครับโยนทิ้ง
เรียนแล้วเป็นไงบ้างคะ
ผมเรียนไปแล้วเรียนไปนานแล้ว
กะเก็บไว้ให้น้องเรียนบ้างเหรอคะ
น้องไม่ต้องเรียนหรอกครับ
<chuckles> ให้โง่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับน้องอย่าฉลาดเกินนะไม่ดีครับ
เสียใจว่ะ เสียใจ มันไม่อ้า
อะไรครับเป็นไรครับ
โดนตี
อยู่ดีก็แอะ
<chuckles> โดนตีดิฮะ
เดี๋ยวผมดื่มน้ำก่อนดีกว่า
โอ้
อึกอึก
ผีนี่มันก็ตามได้ตามดีจริงๆนะเนี่ย รอหนูเดินแป๊บได้ปะ
ผมมีเนื้ออะไรตรงนี้อยู่นะไม่รู้เน่าหรือเปล่าลองกินดูขวบขวบขวบ
ไม่รู้ไม่มีอะไรกินเลยอะ
อู้หูแบบขึ้นแบบหือ
อะไร
ไม่อยากจะโม้คุณขวัญขึ้นแทบเต็มอะครับ
คืออะไรคะคุณกินอะไรคะ
มันคือสเต็กอะไรสักอย่างอะครับมันคือแบบว่าถ้วยอะไรสักอย่าง
แล้วคุณไปทำตอนไหนวะ
ก็ที่คุณแบ่งผมมาอันนึงอะอย่ามามั่ว
อ๋อจำไม่ได้ไง
ผมก็จำไม่ได้ผมก็พูดมั่วไปงั้นแหละ
อ๋ออีที่มันเหมือนลาบเลือดอะเหรอ
ใช่ใครรับเลือดนะครับ
<chuckles> ลาบเลือด
แบบอย่างเร็วอะครับ
หนูกำลังกินอะไรประทังชีวิตอยู่
ประทังประเทิงอะไรล่ะคุณขวัญกินหญ้า
กินหญ้าบ้าอะไรเธอ
<laughs> เฮ้ยเอาไงดีตรงนี้มี3ทางแยกนะครับ
แล้วแต่พี่แล้วกัน
ตรงซ้ายขวาตรงซ้ายขวาเร็วขวัญเร็ว
จะได้ไม่ จะได้ไม่ต้องเดี๋ยวไม่เอา
เร็ว
พี่เลือก
ไปทางไหนดีวะไปทางขวาดีกว่าแนวแนว
พี่เลือกเลย แนวแนว
เอาละครับตอนนี้4 โมงเย็นแล้วนะคุณขวัญนั่นขวัญไม่รีบนี่คุณขวัญตายยั่งเขียดนะครับเฮ้ยเนื้อกระต่ายฟรี
คิดยังไงคะ
ของฟรี
มีฟรีด้วยเหรอ
อยู่ดีนอนตายอยู่ครับเสร็จเลยนะผีนี่ได้กลิ่นผมหมดนะครับตอนนี้ผมตัวเน่าไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมนะครับในเกมหรือว่านอกเกมตอนนี้ไม่ได้อาบน้ำ
<chuckles> เน่า
เฮ้ยผมเจอบ้านครับโอ้โห Chanagan นี่เลือกไม่เคยผิดจริงๆอ่ะไม่เคยผิดอ่ะ
ดูเขาดิ ดูเขาดิ
โอ้ถ้าเป็น
แล้วเราอ่ะ
คุณขวัญเลือกนี่โอ้ทางซ้าย
ก็ บอกไงว่าให้เลือกเองอีหอย
ทางเจอครับ โอ
โอ้แม่งใส่ร้ายอ่ะดูมันดูมัน
้ แบบจ้าบสุดๆอ่ะ
ดูมันดูมัน
คุณขวัญเร็วบุกมันสิ
คนเราแม่งไปดิ ตอนนี้วิ่งบ่ได้ดิ
เดี๋ยว Walking Dead หน่อยเร็ว
ว้าว
นี่รู้จักไหมรู้จักไหมไม่วืดอีกแล้ววืดอีกแล้ว Walking Dead ไปสิครับ เอาดิคุณขวัญเร็วตัวนอนอะตัวนอนตัวนอนตัวนอนเร็วเร็วมันมาเยอะมากเลยเราต้องยึดเมืองนี้ไว้
เรายังไม่ได้ใช้อาวุธเลยเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวดิ พี่ใจเย็นใจเย็นหนูใช้ไม่เป็นเลย
ตัวนอนตัวนอน เอาเร็วคุณขวัญ
มันหยิบกระสุนยังไงนะ
คุณขวัญเร็วเร็วผมยิงไป4ตัวแล้ว
ตาสิอ้า
ลูกกระสุนผมหมดแล้วลูกกระสุนผมหมดแล้ว
ยิงไม่โดน มันมืดอ่ะ มันต้องยิงกับกระสุน
ดูหลังกันด้วยนะครับดูหลังกันด้วย
โอเคโอเค ไปแล้วหนึ่งตัวค่ะ สองตัวโอเค
น้ำมันแก๊สโซลีน
น้ำมันแก๊สโซลีน เหลือธนูแค่หนึ่งแล้วพี่ จัดการได้แค่ตัวก็สามแล้ว
หมดแล้วผมก็หมดเหมือนกัน ผมก็หมดเหมือนกัน
เข้าบ้านแล้วโอ้ยไม่โดนอ่ะโอเคบ้าน
บ้านไหนอะ ตีมาดิครับ
เข้าบ้านแล้ว
ตีมาดิครับ
เดี๋ยวจัดการนางพยาบาลก่อน มันไม่โดนวะ
ตีมาดิครับ
ทาน
<laughs> โดนางบานโดนางบาน
มันไม่โดนอ่ะ
เฮ้ยมีสายเลือดมีสายเลือดโอเคได้อยู่
โอ้ยโอ้
อุ้ย
Oh my god
อุ้ยทำไมคุณขวัญร้องแมนที่หายเลย
แม่เนาะ
มันอู้
มันจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ตายแล้วเร็วต้องรีบเข้าบ้านก่อนหลังบ้านหลังบ้านขวัญ
เปิดเหรอ
จะต้องมีคนล่อไว้
มันไม่เปิดพี่เดี๋ยวมันตีตาย
เธอเห็นไหมมันมาทางผมยัง
มันกำลังเดินไป ใกล้ถึงแล้วขวัญตีไม่ได้ขวัญกลัวตายพี่ระวัง
ว้ายว้าย
เดี๋ยวแป๊บนึงขอคราฟก่อนนะ
ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามัน
คราฟที่นอนได้ไหม
เอาดิเอาสิเอาสิโอ้โหไม่เคยจะกลัวใครจะค่ำคืนเธอรอเวลามันจะย้อนคืนเฮ้ยเข้าได้แล้วคุณขวัญ
เอาเข้าได้โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าเลย
เข้าได้แล้ว ข้างในมีผีอยู่2ตัวครับ โอ้โหมาแล้ว3คุณขวัญอย่า
อ้า
อย่า
<laughs> เดี๋ยวจะตายแล้วเดี๋ยวออกก่อนแล้วกัน
เอาดิเอาดิ
เอาอะไรไม่เอา
เอาดิอุ้ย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  เอาดิ เอาดิ เอาดิ
ขอธนู
เอาดิเรียบร้อยไป1เรียบร้อยไป2 เรียบร้อยสิ
ให้เขา ออกแล้วกันนะคะเดี๋ยวเรา
เรียบร้อยไป3
เอาที่นอน ที่นอน
เรียบร้อยไป4
นี่ไงที่นอน
เฮ้ยต้องหาคนมาปิดช่องปิดช่อง
ปิดไปก่อนเลยเดี๋ยวเข้าไป
โอเคเรียบร้อยไป1ช่องแล้วครับตอนนี้สบายใจเฉิมแล้วคุณขวัญ
สบายแล้วเหรอ
ใช่ครับในบ้านนี้สามารถอยู่ได้แล้วครับ คุณก็เปิด E มาแล้วกันนะครับถ้าคุณจะเข้ามานะครับ
โอเคโอเค
โอเคอันนี้ยาอะไรไม่รู้ครับเก็บไว้ก่อน
โอเค นี้ ตายแล้วไง
นี่คุณขวัญยา
โอเคขวัญยาเลยอะโอเคกำลังจะเข้าบ้าน
อะไรก็ไม่รู้ว่าดูก่อน ไอ painkiller ครับ ได้ประมาณ
รอแป๊บ
0.5 นะครับเพิ่มทีละ 0.5 นั่นเองอ่ะ
เพิ่มทีละ 0.5 หรอโอเค
คนละ2 อันครับ
เดี๋ยววางดักผีไว้ก่อน นี่แน่
คนละ2อันก็ยังดี
แล้วทำไมเข้ามาแล้วเจอผีวะ
อะไรไหนผีไหน
อ๋อมันบั๊กเมื่อกี้ฉันเห็นเป็นผีไง
โอ้ คุณขวัญแม่ง ผมฆ่าหมดแล้วครับนี
โอ่เคคุณกันคนเก่งแง่
โชว์ไปหน่อย โชว์ไปหน่อย <laughs> เกือบไม่รอดเหมือนกันเลยครับ นะ
ไหนอะคุณยาที่คุณว่าไม่เห็นจะมี
นะผมวางไว้บนพื้นเต็มไปหมดเลยคุณขวัญนี่
อ๋อ ไม่เห็นเนี่ยเมื่อกี้
เดี๋ยวผมตีหัวแตกนะครับใช่เดี๋ยว ช่วยกันทุบประตูหน่อยนะครับ หรือไม่ถ้าคุณจะคราฟก่อนก็แล้วแต่คุณนะครับ
จะทุบไป เดี๋ยวครับแป๊บนึง
ตอนนี้ผมยังไม่คราฟนะครับ
ไม่คือไม่มีเลือดแล้วไงต้องคราฟแล้วไม่ได้เดี๋ยวตาย
มีน้องๆเขาบอกว่าพี่ขึ้นไปชั้น2นะครับก็อย่าลืมตีบันไดด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตามขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราไม่ได้อยู่บ้านชั้น2นะครับเรากำลังแย่นะครับ
ชั้นสอง อืม
เราอยู่บ้านชั้นเดียวนะครับ
เราอยู่บ้านชั้นเดียว
ใช่ โอ้ยตรงนี้มีของอ้าวแม่งไม่มีเลย
อยู่บ้านชั้นเดียวนี่ก็ซวยแล้วสิคุณ
ลอง ก็ไม่เป็นไรครับนะผมว่าเรารอดครับ
จริงเปล่าวะ
สิ่งเดียวที่เราต้องเชื่อก็คือเราเข้มแข็งพอนะครับ <laughs>
อ่าศรัทธา
ใช่ถ้าคุณไม่ศรัทธาคุณก็จะตายนะครับ
ในบ้านข้างนอกข้างใน
นะน้องๆสามารถบอกได้นะครับว่าอะไรมันดีไม่ดีนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ นะครับ
เพราะเราเล่นไม่เป็น
เราก็มีหน้าที่มามอบความบันเทิงเฉยๆนะครับไม่ได้เชี่ยวอะไรกันมากมายนะครับผม
ใช่
คุณขวัญเอาอย่างนี้แล้วกันคุณขวัญก็หาอะไรปิดทางไว้เยอะๆครับ
อ่า
แล้วเราก็จะอยู่กันสักห้องนึงครับ มาห้องนี้ดีกว่านี่เราจะอยู่ห้องนี้
ห้องไหนก็ได้ที่มันมีไฟอ่ะพี่มัน
อุ๊ยตกใจหมดห้องผมเนี่ยแหละนะมันมี2ประตูเห็นปะไหนวะอีกประตูนึง
ไหนวะ
มืดละ เนี่ย แล้วก็วางตรงนี้แล้วก็วางตรงนั้นอีกทีนึง นะครับเราจะอยู่ในห้องน้ำนี่เองโอ้โหนี่มันคือห้องน้ำนะครับ เผื่อปวดขี้ก็ขี้ได้เลยมีน้องบอกว่าอีกแล้วนะครับ พี่ครับสามารถเอาขวดเปล่าเนี่ยไปตักน้ำที่โถส้วมได้นะครับ
ค่ะ จริงป่ะลอง
ไม่แน่ใจเท่าไหร่น้องเขาบอก
ลอง
อุ้ยอุ้ยตายแล้วอย่ากิน
ทำไม
ตักได้ครับตักได้ นะขอบคุณนะครับ
ทับทอชได้ไหมอะตอนเนี้ยมองไม่เห็นอะ
ครับเลยครับผม
ทำไม่เป็นอะ
ใครเป็นบ้างล่ะครับ
ทำไงวะ
เดี๋ยวผมทำคอร์สโบเพิ่มก่อนนะครับ
พี่นั่นตรงนั้นมันตีมาแล้วน่ะ
ตรงไหน
ข้างล่างเนี่ย
ปิดสิครับปิด หาอะไรมาปิดดีวะ
เนี่ยมันตีอยู่เนี่ย
หาอะไรมาปิดดี ไม่มีครับ
เอาไม้ปิด
ปิดไว้ ดีมากนะ
<chuckles>
<laughs> อยู่กันแบบอบอุ่น <laughs> แล้วเวลาทางออกเนี่ยจะออกทางนี้ไงคุณขวัญนี่เรามีกระจกอยู่
ไหนไหน
ทางด้านซ้ายมีกระจกครับ
อ๋อโอเคพังกระจกออกโอเคโอเค
ไม่น่ายากเท่าไหร่เอาละครับตอนนี้นะครับโอ้โหคาธนูกันที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหต้องขอขอบคุณนะน้องๆที่คอมเมนต์เข้ามานะมันมีประโยชน์สำหรับเรามากนะครับนะคอมเมนต์ความรู้ให้เราได้นะครับผมี
ดี พี่ ม เนื้อไอ้อ้วนปะ ไขมันเนี่ย
เนื้ออ้วนมีครับโอ้โหไขมันนี่เยอะแยะเอาไปเลยครับ28อันนะครับ
ต้องใช้ไขมันเอามา
เยอะแยะไปหมด
ทำไมชอบเก็บสะสมไขมันล่ะคะ
ก็เพราะผมไขมันเยอะ
หนูมองไม่เห็นนะมันอยู่ตรงไหนวะ
นี่อะ
อ๋อ เดี๋ยวขอทิ้ง
นี่ไงเรามีไฟฉายไม่ใช่เหรอคุณขวัญโธ่
เออแต่มันก็อยู่ดีอะพี่มองไม่เห็นเออว่ะ
โอ้ ผมนี่แทบร้อง
อ๋อมันต้องเอาไขมันไป ทำให้มันเป็นชิ้นก่อนน่ะ
ดูก็ทำอะไร
อีกก็ไม่ได้อีกอะ
อ๋อทำเป็นชิ้นใช่ไหมครับผมมี
ใช่ใช่ต้องเป็นชิ้น
4อัน นี่ นี่
เอาไปทิ้งเอากลับไป
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออเนี่ยแหละเราสามารถคับทอชได้แล้ว
โอ้ พอไหมล่ะครับนะมีผมนี่โอ้ถ้าคุณขวัญเลือกคนเดียวนี่แย่เลยอะ
แย่อะคือตายไปแล้วอะไม่น่าจะรอดตั้งแต่แรกๆเลย
ผมแซวไปงั้นแหละครับนะฟึบฟ้าบอ่ะฮะ
<chuckles> อีกแล้ว
เดี๋ยวคุณขวัญรอดูเกาะใหม่ผมนะครับ <laughs> ไม่รู้ดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าน่าจะเท่ดีนะครับ
ก่อนนี้น่าจะดีกว่าทิ้งปะ ของนี่เต็มละ
ดูคุณขวัญ
อืม
ดู
โอ้ ฮ่อฮ่อเฟี้ยวฟ้าว
เพียวฟ้ามะพร้าวแก้ว
โอ้
แบบรู้สึกถึกทึน
สีแดงด้วย
รู้สึกถึกทึนเดี๋ยวเราต้องไปล่าเนื้อสัตว์เอ้ยล่าหนังสัตว์มากันดีกว่าคุณขวัญ
หนังสัตว์แล้วมันก็ทำเกาะได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็ไปช่วยๆกันล่ามาครับเดี๋ยวผัดกันทำนะมาแล้วผีมาครับมันคลานเข้ามาแล้วคุณขวัญ
เออ อ้าว เฮ้ยทุบทุบออกเลย ทุบออกเลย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 
คุณขวัญ <laughs> เดี๋ยวโดนอะเอานี่เอาน้ำไปสิ
ทุบออกเลย ไม่มีที่เก็บอะ
หาที่เก็บซะสิครับโถ่เอ้ย
มันมาแล้ว มันมาแล้วมาแล้ว
ฆ่ามันคุณขวัญฆ่ามันเฮ้ยเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
มันมาแล้วเปิดมาแล้วด้วย
เปิดได้แล้วออกมาเลยออกมาเลย
เอ้ย
ออกมาเลย
โอ้
เยอะมากครับ
รอดเฉย
ยิงเลยคุณขวัญ
ยิงบ้าอะไรไม่แม่นธนูอ่ะ
เอาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วเอาไม่โดนอีกอะโอ้ผมนี่จะร้องไห้
ธนูหมดนี่มันกด R เหรอ อ๋อ กด R reload
เอาแล้วครับเราต้องฝึกยิงบ่อยๆก่อน
ว้ายยิงไปไหนวะ ยิงไปไหนวะ
โอ้ยผมก็ยิงไม่โดนเหมือนกันอะ เอาแล้วครับข้างหลังระวังด้วยนะครับ
มันเหมือนมันไม่เล็งเลยอะทำไมอะอ๋อต้องกดคลิก
คุณกดคลิกขวาก่อนเออนั่นแหละ
โอ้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  ก็โดนตีเป็นหนึ่งทีไง
ดีนะครับโอ้โหดียิงทีแล้วมันตายเลยครับ มันไม่ธรรมดาจริงๆ
ก็ดีอะค่ะ มันยิงทีเดียวตายมันก็ดีอะ
ใช่ ถ้ายิงโดนหัวนะ
อืม
<laughs>
ใช่ถ้ายิง
โอ้สีเหลืองเอ้ยคุณขวัญผมเจอของอุ้ยเอาอะไรทิ้งดีอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนโอ้ยเสียว
ว่า
เสียวเสียวแทบแย่
ไม่ผีมันเยอะจัง แล้วเมื่อกี้ขวัญตายตรงไหน
ตายตรง
ข้างบ้านฝั่งนู้น
ข้างๆหลังบ้าน ครับ
ข้างบ้านฝั่งนู้น
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะคุณขวัญมาดูผมเจออะไร
แต่ว่า
<laughs> โหดร้ายอ่ะ
เจออะไรอะ
ไหนคุณขวัญอยู่ไหนวะ หลังบ้านปะ
นี่เราอยู่นี่ หลังบ้านใช่
เออนี่เดี๋ยวพระเอกมาช่วยแล้วคุณขวัญ
จัดการโอ้โหแฮนด์บอล จัดการมัน เอาเลยเยอะๆเนี่ยเอาเลย
เดี๋ยว เอาตัวนี้ก่อน
อุ้ยอุ้ย
<laughs>
โอ้โห ไม่อยากยิงเลยแม่เจ้า
โอ้ยโดนตบหน้า ไอ้บ้า
ทำไมโดน
เชดแม่งอย่างโหดอะ
อ๋อ
<laughs> สบายสบายเอา
สามารถไปแล้วก็ทิ้งหมวกนี้
ผมได้ยินเสียงผี
อุ้ยอุ้ยผีมาโอ้มาเป็นขบวนเลยพี่
ทางไหน ทางไหน ทางไหน
อ้าวอ้าว
ไหนโอ้โห
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก จัดการมัน เดี๋ยวฉันต้องเก็บไม้ก่อน อ๋อเดี๋ยวฉันล่อให้ แค่จัดการฟันเลยแทงมัน
มันเดินไปหาคุณพอแทงมันไม่โดนโอ้โหผมนี่โดนมันตีเลยครับ
อ๋อ
ผมนี่โดนมันตีเลยครับ
เออ พึ่งว้าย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 
แม่งมีกระตุกมีกระตุกตกใจเลย
อ่าผมนี่เครียดเลย อยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆครับเป็นบอยแบนด์ต้องอยู่นิ่งๆครับ พี่ฟันเลยโอ้โอเค
เฮียโหดดีว่ะแม่งชอบเลื่อยว่ะโอ้ผมนี่ร้องเลยครับ
แหมมาเจอสิ่งที่ถูกใจแล้วสินะคะ
ใช่ครับแต่เสียงมันก็ค่อนข้างจะ
แล้วเมื่อกี้ไม้ฉันวางไว้ตรงไหนเนี่ย
บึนบั่นนะครับ
โอ้นี่ไงไม้
มาทั้งเมืองก็ไม่กลัวครับ <laughs>
แค่นี้เองฮะ
ใช่ครับเจอเลื่อยเข้าไปนี่ก็ร้องอุ้ยเลื่อยหมดน้ำมันหมด
อ้าวขวัญ
โอ้ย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 ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้ช่วยด้วย
อ้อ ออย ว้าย
<laughs> ใกล้ไป เฮียหาวะ
เดี๋ยวตายอีกนะเนี่ย
ยิงกันไม่โดน เอ้าผมยิงหัวนางพยาบาลคนนี้ทำไมมันไปโดนข้างหลังวะ
คุณไม่เล็งไง
เฮ้ย airdrop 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 ตรงนี้เลย
โอ๊ย ไหน
ใกล้ๆเลยเดี๋ยวคุณขวัญ
บ้านดอกแมน
ไหนวะ เนี่ยไม่ไกลมากนะคุณขวัญ
เลยงั้นเราไปหา airdrop
อู้โห
เยอะดิ
นี่มันหมาเป็นกองทัพเลยวะเนี่ย โอ
จริงดิ้
มาจากไหนกันผี เยอะมาก ไม่เป็นไรครับ
หมามาเป็นกองทัพก็ไม่ดีสิพี่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่หมาบอกว่าผีผมบอกว่าหมาเป็นกองทัพ
อ๋อไม่เป็นหมา
แต่ร้องโอ้โหกล่องใหญ่มากคุณขวัญ
เขาอยู่ โอเคมีของดีไหมอะแบบปืนอะไรเงี้ย
บักเคิบ
อุ๊ย
มียานะครับ First Aid Kit นะครับ3อันนะครับ Painkiller 8นะครับแล้วก็
แล้วก็
Medic เขาเรียกว่าอะไรวะ ผมโดมาให้หมดแล้วครับ
ใช่
รับอันนี้ไปครับ1อันครับ รับอันนี้ไป2อันครับ แล้วก็รับอันนี้ไปครับ ไหนวะ แค่นี้แหละครับอ๋ออันนี้นี่ รับอันนี้ไป4อันครับ
ไหน item painkiller มันหน้าตาเป็นยังไง
Painkiller หน้
อ๋อที่มันเป็น
าตาเป็นรูปยา
ฝาเนี่ยเหรอ รู้ป่ะ
ใช่
เขาไม่รู้ว่ามันคือ painkiller ทิ้งไปตั้งหลายอัน
ว้า ผมนี่จะบ้าตายกับคุณขวัญจริงๆ
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งหาอะไร
ตรงนี้มัน
เออแต่ผียังไม่มาเลย
คนน้อยเอ้ยผีน้อยแล้วเพราะเราฆ่าไปหมดแล้ว <laughs> ฆ่าล้างบางไปหมดนะ
อ่ะพี่การน่าจะกินได้นะ
มาขอลองสิ
เอาไปสองฝักสองฝัก น่าจะกินได้เลยอ่ะ
ไหนลองสิ
น่าจะไม่ต้องทำอะไร
แน่ใจนะครับอย่าให้ผมตดนะครับ
อืม
งับงับงับ ปื๊ด fuck what the
ทำไม
โอ้โหไม่มีขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่ามัน ก็หายหิวไปนิดหน่อยแต่ว่าไม่ขึ้นเลย
ก็ถ้าสถานะมัน
เอาละครับเอาละครับโอ้โหประตูนี้โคตรหนาแน่นนะมันต้องมีอะไรที่แบบ
เอาละครับเอาละครับ
เขาเรียกว่าไงอะ
อลังการอยู่
อลังการอยู่ในนี้ คุณจะเปิดประตูทำไมก็แค่
<laughs> ก็เผื่อมันได้แล้วไง
เฮ้ยเข้ามาก่อนแล้วโอ้ยจริงด้วยจริงด้วย
อะไรอะตู้เซฟ
ผมเปิดก่อนแล้วครับ
มีอะไรไม่เห็น
ลุ้นก่อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเปิดsearch ให้ดูก่อนแล้วผมจะไม่หยิบนะครับ
จริงเปล่า
ให้คุณได้แบบลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะเจออะไรอยู่ข้างใน
อ๋อมันช้าใช่ไหม
ใช่14วิครับ ปรากฏว่าโอ้โหนะครับตามนี้แหละครับ ตีบันไดด้วยก็ได้เพราะว่าน้องเขาบอกให้ตีบันไดครับ
ล่างไหน เราจะอยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างบนไง <laughs> ตีบันไดที่อยู่ข้างล่างทำไม ผม
อ๋อตีบันไดไว้
เงิบเลยครับ ทำตามน้องเขาบอกนะ
จะไปอยู่ชั้นลอยชั้นบนเลยปะ
ก็ได้ครับยังไงก็ได้
โอเค
เรียบร้อยโอเค นะทำตามที่น้องเขาบอกหมดนะครับเนี่ยโอ้โหน้อง
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งหนูต้องไปเก็บของข้างล่างก่อน
ดีใจนะครับ ผมตีไปเรียบร้อยหมดแล้วครับแล้วเธออยู่ไหนเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
ขึ้นไปข้างบนเหรอ
อยู่ข้างบน ใช่
แม่งขึ้นก็ยากๆแปลกๆโอเคได้ละ
โอเค
กด E ใส่หม้อลงไปฟึบฟาบนะครับแล้วก็
อืมทำอะไรต่อ
ทำการเอาอ้าว what อ๋อนี่ไงอ่ะ
น้ำเหรอ
ใช่ที่ต้องใส่ไอ้นี่ลงไปครับ เขาเรียกว่าไง หินเอ้ยไม่ใช่ไม้อะครับคุณขวัญ มาแล้วเหรอ
เอ้าไม้หายอ่ะ
อ้าวซวย นะครับแหมมีกองไฟแต่ไม่มีไม้ อันนี้ก็ยังได้วะ ใส่ขนนกลงไปแทนละ นี่กินดีกว่าโอ้ยค่อยชั่ว นะระหว่างที่เรากินกันอยู่นี่เราจะลาไว้นะครับแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใน part หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมผมก็รู้ว่าน้องๆนะครับอยากดูคลิปต่อไปนะครับยังไงก็รอกันนิดนึงนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าติดใจก็ Subscribe และก็อย่าลืมนะครับแนะนำผมให้เพื่อนๆได้รู้จักด้วยส่วนใครอยากดูคลิปอื่นๆหรือคลิปต่อไปคลิกตามนี้เลยครับ เย้